ก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง NASA TH นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับประเทศ GODGOD CITY นะครับผม วันนี้ก็เป็นประเทศไม่ใช่วันนี้ดิประเทศนี้ก็จะเป็นประเทศเปิดใหม่นะครับผม เป็นแนว อาร์ พี แล้วก็ story นิดๆนะครับ ก็นี่นะครับ พอเราเข้ามาเดี๋ยวผมเบาเสียงแป๊บนึงนะ พอเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ เราก็ต้องมารับของกันใหม่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต้องพิมพ์ทับรับของนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้เงินสด ห้าพัน พิซซ่า ห้า ชิ้น น้ำเปล่า ห้า แล้วก็คออีก ห้าร้อย นะครับผม แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับ เป็นรถ พี ซี เจ หกร้อยนะครับ ก็นี่ครับ ถ้าใครจะเปลี่ยน skin ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน skin ก่อนเลยแล้วกัน ประเทศนี้เขาอันนั้นหมุนไวเลยวะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน skin เป็น skin สองก่อน ก็เป็นประเทศที่แจก ห้าร้อย coin ใครหาประเทศเล่นก็ลองมาเล่นดูนะครับ อ๋อ ผมกดไม่ติด เอ้า เอ้า จอค้างแป๊บนึงนะ อ่า ผมก็เปลี่ยน skin เสร็จเรียบร้อย ก็นี่นะครับ โซนตรงนี้ก็จะเป็นจุดเบิกรถนะครับ ก็จะเป็นกาลาดเรียกรถ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเติมน้ำมันนะครับผม ก็ประเทศนี้ดีไม่ใช่สคริปต์ก็ประเทศนี้ก็จะอยู่เมือง เอ้ยเขาเรียกว่าจุดเกิดจะอยู่เมือง แอล วี นะครับ ก็นี่นะครับ หน้าตา หน้าตากระเป๋านะครับ แรกก็จะเป็น stat นะครับ stat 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 ตัวละครนะครับ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็น Inventory นะครับ เป็นกระเป๋ามือ กระเป๋าของเราเนี่ย ไม่ใช่กระเป๋ามือถือ อันที่สามก็จะเป็น จี พี เอส นะครับ ก็จะมีสถานที่ทั่วไป งานถูกกฎหมาย งานผิดกฎหมายนะครับ สถานที่ทั่วไปก็ดูเอาเองเลยนะครับ ก็เยอะอยู่อะนานด้วยนะครับ มีที่นอนเตียงแล้วนะประเทศนี้ ส่วน donate สำหรับใครจะสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมีหลายอย่างให้เลือก donate กันได้เลยนะครับ อาวุธแฟชั่นแฟชั่นก็มาหาเรื่องเอากันได้นะครับ ประเทศนี้แจกห้าร้อย coin นะ อันนี้ก็ช่วยเหลือ เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้ อันนี้อะไรอะกดไม่ได้วะ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ เขาเรียกว่าหน้าตากระเป๋านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปรีวิวแต่ละจุดกันเลยนะครับผม ไปเริ่มที่จุดแรกกันเลยดีกว่า ก็นี่นะครับผม สถานที่แรกก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับผม แล้วก็กด H ก็เข้าไปได้เลยนะครับ ด้านหน้าสถานีตำรวจก็ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แบบน่าจะเป็นตรงนู้นนะ ของตำรวจอะตู้เซฟอะไรพวกนั้นนะครับ ก็แจ้งความแล้วก็มาแจ้งที่สถานีตำรวจได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแต้มความ เอ้ย เขาเรียกว่าสิบแต้มต่อหนึ่งบาทเหมือนเป็นจุดเอาเงินของแลกเงินเดือนของตำรวจนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตู้เซฟตำรวจนะครับ ด้านในของสถานีตำรวจก็จะถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ ในการส่งผู้ร้ายเข้าห้องขังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สถานีตำรวจนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยดีกว่า ก็เนี่ยครับ จุดต่อไปก็จะเป็นจุดจกปูนหลังสอนอนะครับ เรายังกดจกไม่ได้นะครับ ต้องมีเลเวลมากกว่าสามแล้วก็น่าจะเป็นตัวรอมากกว่าสอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดจกปูนนะ หลังสอนอเลยแบบถ้าใครแบบ อยากโดนไล่ก็มาจกตรงนี้ดูนะครับเผื่อตำรวจเขาจะมานะ ก็เดี๋ยวไปดูโรงพยาบาลเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับผมสำหรับสถานที่ต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลเซิร์ฟเวอร์นะครับผม ด้านหน้าโรงพยาบาลตรงนี้ก็จะมีบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็เป็นกระดาษเบิกรถนะครับ แล้วก็หน้าเหมือนแบบตรงนี้น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เบิกรถสำหรับหมอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างเลยนะครับ ก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จะไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ก็เหมือนกับทั่วไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สำหรับโรงพยาบาลเซิร์ฟเวอร์น่าจะยังไม่มีนอนเตียง หรือแอดเขากำลังเพิ่มผมก็ไม่รู้นะ เออเออแต่ผมก็ลืมบอกไปนะครับ แล้วก็ได้ห้าห้าร้อย coin มาใช่ไหม แล้วก็มาซื้ออาวุธ donate ได้เลยนี่ว่าอะไรวะ จะซื้ออะไรก็ได้ครับ ฉายาตอนเข้าเกมสัตว์เลี้ยง โอ้หลายอย่างอ่ะ ผมจะซื้ออาวุธ donate แล้วกัน ห้าร้อยมีไหมอ่ะ โอ้โห อาวุธ donate ประเทศนี้หกร้อยนี่ว่า ซื้ออะไรได้อ่ะห้าร้อย ซื้ออะไรไม่ได้ หัวติดไฟ เอาผมซื้อหัวติดไฟแล้วกัน ใส่ให้ดูเลย โอเคนะครับ หัวติดไฟก็บั๊กด้วย โอเค อย่าคอยฟรีเลย เดี๋ยวนำไปดูอู่สถานที่สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมนำไปดูอู่ก่อน ก็นี่ครับสำหรับสถานที่ต่อไปก็จะเป็นอู่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตลาดเบิกรถ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น แบบว่าให้เราเปลี่ยนสีนะครับ ทับ repair ดูได้นะครับ ทับ repair นี่ครับ ก็จะมีเปลี่ยนสีหนึ่งพันแล้วก็ซ่อมรถสองพันห้าซื้อกล่องสามพันห้าแต่งไฟใต้ท้องรถสามหมื่นห้านะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตลาดเบิกรถอีกอันหนึ่งครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับตู้เซฟช่างยนต์นะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดแต่งรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะแต่งให้ดู อันนี้ก็เป็นจุดอัพรถ เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่า ว่ามันอัพได้ยังแต่งได้ยัง แล้วเผื่อแอดยังไม่ได้เพิ่มอะไรมา ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวผมขับไปให้ดู นี่ครับ เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ ต้องนั่งอยู่บนรถเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วเราก็ทับ แต่งรถไปได้เลยนะครับ แต่งรถ นี่ไงมันก็จะมีให้แต่งอะไรไม่รู้อะแต่งล้อ เชด ล้ออย่างใหญ่ เอา ล้อนี้ก็ได้ อ่าฮะออกไม่ได้ โอ้โห ผมปิดคลิปแบบนี้เลยละกันผมไม่อยากรีเกมเข้ามาใหม่มันซื้อไม่ได้อ่ะ มันใช้เงินอะไรอ่ะ มันติดตั้งแล้วแหละแต่มันออกไม่ได้ไงเนี่ย เชดโคตรเท่ล้อยังใหญ่ ล้อรถยังใหญ่อ่ะก็โอเคครับคลิปนี้ก็ ล้อรถอย่างเท่อะโอ้ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แค่นั้นแหละกดไลค์กดติดตามผมก็พอละ ก็ถ้าใครชอบประเทศแนวแจกคอยแนว อาร์ พี หรือเล่นเมืองบนก็เข้ามาเล่นประเทศ GODGOD CITY ไม่ใช่ GODGOD CITY GODGOD CITY ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย